จริงๆคือดีใจแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเนาะในในกองในอะไรเงี้ยขนาดแค่แบบตอนถ่ายไพลอตก็รู้สึกสนุกกันแล้วกลับมาเล่นกันกลับมาแกล้งกันยอกทีมงานยอกกันเองแกล้งกันเองอะไร้ยถือว่ามันไม่คิดถึงบรรยากาศเ <c oughs> ก่าๆตั้ง <c oughs> แต่มาอินจีเนียเนาะแล้วก็กายจากการออกกองแบบการถ่ายซีรีส์ <c oughs> ออกกองแบบจริงจังมานานก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบถ่ายเลการ <c oughs> หรือว่าถ่ายงานนิดๆหน่อยๆมากกว่าครับก็สําหรับปอยรู้สึก ได้กลับมาอีกครั้งก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าอย่างที่พี่เพิร์บอกไปว่ามันห่างจากการถ่ายในกองนานมากพอสมควรก,ก็รู้สึกได้กลับมาก,ก็รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับรู้สึกดีใจมากครับพอสนิมกันนานไหมล,ลูกะไ่นะครับพอสนิมกันนานไหมพอสนิมพอสนิมเอาจิงมันไม่ไม่ไมต้องคอสนิมอะไรเพราะว่าเราเหมือนที่บอกว่าคือคือเราก็มีแบบเจอกันตลอดมีมกันตลอดแล้วก็ทํางานกันตลอดอะไรยเงี้ยครับมันก็ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็มีแค่ว่าแบบ เหมือนเรื่องตัวซีรีส์เราก็จะแบบต้องต้องไปทำกานบ้านกันมากขึ้นเพราะว่าเราเล่นด้วยกันเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าตัวละครมันคือตัวใหมเ่เ, <ไป S 1> เรื่องมันคือเรื่องใหม่เพราะฉะนั้น<ม>เราก็ต้องออกมาในรูปแบบใหม่ที่ค,คนยังไม่เคยเห็นเนาะครับครับ,รบตอบดีอ่ะพี่เขาตอบหมดแล้วอะ่ะคอสนิมเหรอครับก็ส <c oughs> ําหรับปอยเพราะว่าไม่ได้ถือว่าคอสนิมเพราะว่าปอยพี่เปิร์ก็คือแบบพูดง่ายง่ายคือแบบอยู่ด้วยกันบ่อยแล้วแบบคุยกันทุกเรื่องพี่แต่ที่แบบต้องจริงจังก็คือเรื่องตัวละครอย่างพี่เปิร์บอกไปเพราะว่าเปลี่ยนตัวละครเล่นอย่าง เป็นแบบนักธุรกิจนะครับโตกวตัวเลยย่างครับก็ยากไหมค่อนข้างยากครับเพราะว่าด้วยด้วยความที่หนึ่งเขาเป็นนักธุรกิจเขามีความคิดความอ่านที่มันโตกว่าแล้วก็ด้วยภาราหน้าที่ความรับผิดชอบอะครับแล้วก็อีกอย่างเลยที่สําคัญเลยคือตัวคิมเนี่ยเขาจะมีความแสดงออกน้อยเพราะฉะนั้นการที่เขาแสดงออกน้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าเขารู้สึกน้อยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้การแสดงออกน้อยของเขาอะแต่คนดูล้วเข้าใจว่า เขาเป็นยังไงแล้วคนดูก <sor rows an passage> ็จะลุ้นไปตามเขาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาคิดอะไรเขาทําอะไรเขาจะทําอะไรต่อเขาจะพูดตอนไหนอะไรยังไงตัวจริงเขาแสดงออกน้อยหรือหรือไม่น้อยคะตัวจริงเหรอครับตัวจริงก็แสดงออกเยอะอยู่นะพี่แสดงออกว่าผมไม่พูดหรอกครับ อของปอยนะครับสำหรับโวริวก็ถือว่ายากพอสมควรพีเพราะว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นเชฟเนาะ,ะก็ต้องแบบฝึกการทําอาหารฝึกการทําขนมอะไรเงี้ยให้มันดูคล่องแคล่วให้มันดูแบบเป็นเชฟจริงๆไม่ได้ดูมันแบบแกล้งแก๊้งๆๆหน่อย <S 1> <S 1> อะไร,ะไรครับ<ช>แล้วก็เรื่อง<ม>ที่ปอยคิดว่ายากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องบุคลิกที่มันต้องโตขึ้นอีกระดับหนึ่ง<ม>ซึ่งตอนนี้ก็ปอยก,ก็อาจจะโตระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ใี่ระดับที่แบบเป็นเชฟขนาดนั้นก็ต้องไปปรับครับต้องถามคุณท้้งค่างแล้วว่าพี่เขาโตขนาดไหนคะก็ หมายถึงในบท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 เนาะบทเนาะก็ก็มีความโตขึ้นแหละครับแล้วน้องก็ปรับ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 จูนมาเยอะเหมือนกันเพราะว่าในตอนรูช็อปเราก็มีการไล่รีวิวหลายๆอย่างรูชอบทั้งทั้งเรื่องการสายอาชีพทั้งเรื่องของการแสดงด้วยหลายๆอย่างก็ถือว่าจะบอกเลยว่าเรื่องนี้ค่อนข้างแบบพร้อมมากแล้วสําหรับการถ่ายก็ รอดูหลายๆอย่างก่อนนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดแล้วเร็วๆนี้อยากฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับของปอยครับก็ซ้อมเวิร์กช็อปเรียกว่าเวิร์กช็อปเมื่อกี้เนาะก็ทำขนมไปเรื่อยคือปอยจะหาเมนูทำเรื่อยๆแต่ละวันเลยครับก็ฝึกมือให้มันคล่องให้มันแบบดูแบบเป็นเชฟจริงๆอะครับให้มันดูคล่องแคล่วประมาณนี้ครับโอ้ยค่อยพูดเดี๋ยวก็หาว่าอวยตัวเองก็ร้องเพลงเลยดีกว่าไม่ต้องร้องเพลงเชฟปะ สำหรับปอยปอคิดว่าในด้านการทำอาหารประมาณ50%อเนแต่เรื่องบุคลิกท่าทางที่มันดูแบบเป็นเชฟจริงของเราหรือ50%อเของเชฟห้าสิเอรของเราของเราพออยู่ที่เป็นเชฟแล้วแต่บุคลิกก็แปลว่าต้องปรับอีกนิดหนึ่งครับต้องจูนอีกนิดหนึ่งได้ชิมแล้วก็บอกเขาไปเหมือนเคยกินตอนนั้นน่ะในไลฟ์เลยก็คือ คุกกี้ป้าหรือบาวนี่หรืออะไรมันมันเรียกยากว่ามันคืออะไรเราก็เลยแบบสนุกด้วยากแต่ถามว่ากินได้แต่จะมีความแบบว่าเป็นเทคเจอร์ใหม่ๆเรื้อนมีความร้วนๆหน่อยมีความแบบกรอบๆนิดนึงเออมันร้วนหน่อยเออเคี้ยวไปเออเจอน้ําตาลเออเจอช็อกโกแลตเจออะไรอย่างเงี้ยเราค่อยไปคลุกกันในปากเอาก็ราะจะได้อร่อยอร่อย ก็มีให้กําลังใจพูดตลอดคือทีปเปอร์เขาจะเป็นคนที่คอยซัพพอร์ตตลอดครับคือแบบไม่ใช่ไม่ใช่แค่เฉพาะตอนนี้ตั้งแต่แรกเลยที่รู้จักกันก็คอยแบบจริงอจริงก็ได้เอา <laughs> ก็คอยแบบดูแลให้กําลังใจตลอดแต่แบบอาจจะไม่ได้พูดตรงๆแต่จะแบบอ้อมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาแบบว่าสนิทกันยิ่งมากเลยตอนนี้จากสนิท <laughs> ก็จริงๆเหมือนที่บอกแหละครับ My e อ g i จ e e r มนันเป็นเป็นเรื่องเรื่องแรกที่น้อง่ายเต็มเต็มเรื่องแรกเพราะฉะนั้นก็และคาแรคเตอร์มีความใกล้เคียงกับตัวเองก็น้องถือว่าปรับปรับมาเยอะมากจากวงช็อบวันแรกจนถ,ถ,ถ,ถึงถึงถึงตอนเนี้ยเพราะว่าความเพาใจตัวละครมากขึ้นมีความแบบมีทุกคนคงได้เห็นปอยในอีกหนึ่งเวอร์ชันที่มีความน่ารักเหมือนเดิมมีความสดใสเหมือนเดิมแต่เป็นตัวละครใหม่อาจจะไม่ได้เหมือนเตือนหนาวแต่ว่าผมเชื่อว่า ทุกคนได้เห็นทุกคนได้ดูทุกคนจะรักในในความเป็นริวในแบบของปอยครับก็ฝาก t e เตอร e t วีทซีรีส์ด้วยนะครับเพราะว่าจะบอกเลยว่าเป็นซ um> ีรีส์ที่ขบลวดแล้วก็สนุกสนานฟิวกูดน <Yeah> ั่งยิ้มนั่งขำกันไปแต่ก็มีความดาร์กในความขมของเรื่องชีวิต จริงคือมัน,มน,มน,มนสะท้อนในหลา<ล>ยเรื่องจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนดูแล้วก็ดูไปหิวไปแน่นอนครับสำหรับ b ิท t ทอ s ์ e e ีคร่บปอยก็ขอฝากซีรีส์ b ิ e t ท e s ์ e e ีเดอะซีรีส์ไว้ในเอาบอกความใจของทุกคนนะครับ<อ>ก็คือกออยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันครบรถจริงๆมีทั้งความความฟินความจิ้นแล้วก็ความได้ดูตัวละครว่าแสดงเป็นยังไงแล้วก็ที่สาคัญเนี่ยมีความแบบหมองหม่นในอาจะแบบตัวละครของตัวละครหนึ่งอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วก็ รออดใจกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้ดดูแน่นอนครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ